เอ็งเล่นคีร่าให้ได้ปะเล่นคีร่าให้หน่อยได้ปะตอนนี้
เอาตามที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับผมบอกให้น้องหยิบคีร่ามาป่านะครับเพราะว่าผมจะเล่น Omen เนาะก็ตัดการโดน buff จาก Omen ไปนะเพราะว่าเรามีลูอี้อยู่แล้วเนาะบวกกับ Omen นะที่เราหยิบมาเราชนะทุกตัวนะผมว่าป่าเขาน่าจะเป็นเอรันดอร์แล้วนะครับประมาณนี้ในใจผมแหละเอรันดอร์นาคอนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมว่าถ้าออกนาคอนเราเล่นง่ายนะครับผมว่าเราออกเอรันดอร์เราเล่นยากเนาะเนี่ยก็เป็นเอรันดอร์นะครับดูฝั่งตรงข้ามเราเลือกว่าเป็นเอรันดอร์นะครับก็ชนะเราหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามีลูอี้เนาะ พยายาม แบบตัด Omen มาถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถหยิบฟอร์เรนได้แล้วนะเพราะเขาหยิบยีน่ามาแล้วคนดูลองดูหน้า draft แบบนี้นะครับพอเราฝั่งเราได้ลูอี้มาเนาะพยายามหยิบตัวมา combo กับลูอี้ครับเช่นแบบ มูลาดน่าจะเก่งเป็น fight ถ้าเกิดเป็น Omen อย่างเงี้ยเอามาคู่กับลูอี้มันจะทำให้เราแบบ split ได้เก่งนะครับแล้วก็ใน late game คือจะเก่งมากเรื่องของมาโค dark 15นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันครับว่าตอนนี้การที่ผมหยิบ2ตัวท้ายว่าเป็นคีร่ากับ Omen จะสู้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับผม
Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่เว็บไซต์ goldentermgame.com เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมเกมชั้นนำได้มากมาย มีหลายราคาให้เพื่อนๆได้เลือกกันแบบจุใจเลยนะครับ รับรองว่าคุ้มทุกเกมนะครับ ถูกแบบไม่เกรงใจใคร อย่าลืม add ไลน์ @golden เติมเกมนะครับไลน์แอดตรงมีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็เพจ Golden เติมเกมจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันได้ตลอดเลยทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย let's go
คลิปนี้จะไปกันอย่างช้าๆอย่างละเอียดนะสำหรับการเดินเกมของเจ้า Omen นะครับก็เราหยิบมา combo กับลูอี้เนาะเจอกับเทนเม็ดส้มด้วยนะตานี้คีร่าเรา เริ่มที่ blue buff ก่อนนะครับฝั่งเขาก็เป็นยีน่า offlane นะครับไม่ได้มีตัวมาแก้ทางกันอย่างชัดเจนแต่ว่า Omen ก็จะเสียเปรียบเยน่าอยู่เหลื่อมๆนะครับต้นเกมเพราะว่าเขาเป็นเยน่าเอรันดอร์นะครับแต่มันจริงอยู่นะครับที่ Omen ชนะเยน่าแต่มันเป็นช่วงกลางๆขึ้นไปนะครับถ้าเกิดยังไม่มีของเวลแรกอย่างเงี้ยเยน่ายังไงก็จัดกว่านะครับถ้าเวล4ยังไง Omen ก็สู้ยากนะคนที่เล่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับแบบว่าเราไม่ควรไปปะทะตรงช่วงต้นเกมนะอันนี้คนดูที่แบบว่าเล่น offlane อยู่ก็ฟังเบสไว้ได้เลยนะครับว่าเหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้นมาแล้วเทนเม็ดส้มครับตัวนี้เดินค่อนข้างที่จะเดินเกมนะมาทำ off ก่อนนะครับ roam เราก็ตามมาเหมือนกันนะแต่วันนี้จะเหมือนจะมี fight หรือเปล่าอีกกี้เป็น mage ต้นเกมแต่ว่าลงหลุมกลับบ้านไปแล้วเหลือผมกับทางหน้าของลูอี้นะครับก็ใส่กันมาแต่วันนี้นัวมาหน้าของเทนถ่ายมากด2ยื้อมาลด damage แล้วดึงกระตุก2มาแบบนี้ไม่ได้ลงหลุมมาผมพยายามที่จะเล่นต่อแล้วมีท่า2กด2มาแต่เยน่า flick มาตีไม่รอดทุกวันนี้ แลกกันไปครับเยน่าเสีย flick ผมเสีย flick นะครับ แล้วก็ creep บนก็ไม่ได้รับนะให้ลูวี่รับไปเลยนะครับก็ถือว่า trade กันได้สูสีครับ ถ้าเกิดว่า mage เราไม่ได้กลับไปนี่โอ้โหมั่นใจเลยว่าเราน่าจะได้หมดนะครับ สวยงามครับทุกคนมาดูกันต่อครับจังหวะนี้ เข้าเลนกันมา มังกรใหญ่จะเกิดได้อีก26วินะครับก็สิ่งที่เราควรทำก็คือการหาให้เวล4ให้ทันมังกรใหญ่จะขึ้นนะครับแต่จังหวะนี้ก็ค่อยๆนะครับดูดีๆว่าป่าเขาจบไหนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เราอย่ารีบเกินไปแต่ว่าผมมั่นใจแหละเอ็นดอนต้องมาจบเลนผมอยู่แล้วนะครับผมก็จะเวล4แล้วตอนนี้อ้าวมาพอดีนะครับไม่สวนนะครับเก็บเลือดไว้นะครับกด2วิ่งหนีนะครับอย่าพยายามเสียเลือดนะครับยิ่งถ้าเราเสียเลือดในเลนเยอะทุกคน offlane อ่ะเราก็จะโดนเขามาทำได้ง่ายนะครับบางทีเราอาจจะ แบบคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมตายในป้อมนะอะไรเงี้ยแต่ว่าสาเหตุหลักๆ แล้วมันเกิดจากการที่เราออกไปเสียเลือดข้างนอก จนทำให้เราเลือดน้อยทำให้ฝั่งตรงข้ามตัดสินใจมาได้เรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรากอดป้อมเราต้องอย่าเสียเลือดด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ตัดกลางก่อนนะเพราะว่าดูข้างล่างท่าไม่ดีแล้วนะครับมันไม่เพื่อนเราอยู่บ้าน2คนแล้วมีกี้อยู่แค่คนเดียวนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าเราได้มังกรใหญ่มาแล้วนะครับก็เพียงแค่ขึ้นไปรับเลนเรานะครับ Omen ต้องใจเย็นนะทุกคนรอของก่อนนะครับมันไม่ใช่ตัวต้นอะไรขนาดนั้นนะแต่มันสามารถจับให้เพื่อนเล่นได้ในจังหวะที่แบบจับแล้วเพื่อนมาซ้อนนะครับเอาไว้ในเขานิยมเป็นแบบเล่นแล้วให้เพื่อนมาซ้อนจับให้เพื่อนมาทำมากกว่านะมันถึงแข็งแกร่งใน offlane นะครับแต่ก็จะแพ้พวกฟอร์เรนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเกมนี้ไม่มีนะถามจริงว่าเยน่าก็ไม่ได้ตัวที่กลัว Omen มากขนาดนั้นนะครับ เป็นตัวที่เล่นใส่ Omen ได้เลยแหละทุกคนแต่ว่าเขาหยิบมาเป็นเอรันดอร์เยน่าครับก็ถือว่าชนะเราได้เลยนะครับถ้าเกิดเขามาเล่นลุม 2-1 ให้เยน่ามาใส่เราก่อนแล้วก็เอรันดอร์มาปั๊มนะครับ ตามที่เราบอกไปนะเบสบอกไปก็คือเคลียร์ safe นะครับ Omen ไม่ใช่ตัวต้นนะครับ ที่จะมีของแบบยืนไหวขนาดนั้นตอนนี้ค่อยๆเล่นนะหาจังหวะที่จะเล่นนะ flicker ผมอีก10วิยังเล่นไม่ได้นะ พยายามเดินคุมครับเดินคุมโซนอย่าเพิ่งไปรีบเล่นนะครับรอฝั่งตรงข้ามหลุดตำแหน่งมาเราอาจจะจับให้เพื่อนเล่นได้นะ หรือถ้าจะเล่นแบบ solo queue อะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆเลยนะครับว่าเขามาแค่ตัวเดียวจริงๆเนาะดู map ดีๆตอนนี้เขาโผล่กลาง2นะคู่กลางก็คือลิเลียกับเทนนะ โผล่อยู่แค่2ตัวนะครับเราก็แค่ค่อยรีบเคลียร์ไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยยีน่าเข้ามาเปิดเราแบบนี้เลยอ่ะคือเขามา2แน่นอนผมก็เลยขังไว้นะครับแล้วก็จะ flicker ออกมานะครับจังหวะนี้ เพื่อนเรียกผมก็ warp ลงมานะครับแล้วก็กลับบ้านนะ ไวกว่านะครับไม่ต้องแบบ warp กลับเนาะโอเคแล้วก็กลับไปรับเลนเรานะครับยังไม่เสียทีนะครับไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้แล้วเกิดว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนอยากให้ทุกคนสังเกตเลยนะเวลาเล่น offlane นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวของฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาแพ้เรานะครับสมมติว่าเขาแพ้เราอ่ะสมมติเราเล่นสกัดเขาเล่นแพนด้าอย่างเงี้ยอ่ะเป็นยกตัวอย่างนะครับแล้วเขาเข้ามาเปิดเราเลยอ่ะแบบอยู่ดีก็มาใส่เราเลยนะทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาอ่ะมีตัวมาซ้อนแน่นอนครับอันนี้คือวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าเกิดเขามาใส่เราอย่างเงี้ยเราก็อย่าแบบไปแบบมั่นใจอะครับว่าตัวชนะมาเปิดผมหรออะไรอย่างเงี้ยผมสวนนะมันไม่บางทีเราต้องควรถอยไว้ก่อนดีกว่านะครับในแบบกรณีที่แบบแรงสูงเนาะ ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมาซ้อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นนะตอนนี้เป็น timing 4ที่ต้องละเอียดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าตายเสียป้อมแน่นอนนะเอรันดอร์ก็ป้อมไวอยู่แล้วนะครับบวกกับฝั่งตรงข้ามมี vanguard ด้วย จะเคลียร์ยากเลยทีนี้ผมก็รีบกระตุก vanguard ออกมาเคลียร์ก่อนเพราะว่าเยน่าไปรับกลางมันมีไม่กี่อย่างครับถ้าเยน่าไปรับกลางแบบนี้คือเอรันดอร์ต้องมารับบนแน่นอนนะครับก็คือผมเคลียร์ได้แค่ไหนก็แค่นั้นก่อนเลยครับตอนนี้ อยากจะเคลียร์ให้ตายเลยโอเคได้มาแล้วครับทางด้านของ vanguard เคลียร์หมดนะ ก็ถอยมารับต่ำนะครับเรามีตัวแข็งอยู่นะครับก็ถือว่าเอาไว้คิดว่ายื้อชีวิตนะครับแบบว่าสมมติโดนได้อย่างนี้เห็นไหมยีน่ามาแอบพุ่มอย่างนี้แล้วหมายความว่าไงครับคนดู หมายความว่าอะไรครับมาแอบแบบนี้ต้องการจะทำเรานะ แต่เราเห็นเขาแล้วนะครับเขาต้องออกจากพุ่มไปเลยเราการที่เราแค่เห็น position เขาเราก็เล่นง่ายครับเขาโผล่กลาง2ล่าง2นะครับแบบนี้เราเห็นแล้วว่ายีน่าตัวเดียวนะครับผมก็ถ้ามีจังหวะอาจจะหาเล่นนะ ต้องดูดีๆนะครับ ยังไงครับตอนนี้ยังเชิญกันอยู่ต่างคนต่างไม่เข้านะครับคือเขาต้องเป็นฝ่ายเปิดผมอยู่แล้วต้นเกมนะผมไปเปิดยีน่าไม่ค่อยสวยนะครับถ้าเกิด1 ต่อ 1เนาะ ยังไงยีน่าก็จัดกว่านะครับบวกกับเขามี skill ที่แบบสลับดาบแล้วมันกันซีซีด้วยนะครับมันก็โอกาสที่เราจะจับโดนค่อนข้างน้อยแล้วถ้าเกิดเราจับพลาดไปเนี่ย มันจะทำให้เราเสีย ulti ไปแล้วแบบโดนไดได้ง่ายนะครับช็อตนี้นี่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละยีน่าเคลียร์ไวแบบนี้นะครับ ไม่มาซ้อนก็คือเคลียร์เติมมี2อย่างเขาไม่มาซ้อนเราก็คือรีบเคลียร์เพื่อที่จะไปเติมเกมนะครับ ไปแล้วยีน่านะครับเคลียร์แล้วก็ไปสไตล์ Omen ก็เรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับรับเลนไปนะครับ มันไม่ใช่ตัวที่แบบเดินไปเติมได้ไวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแข็งแกร่งในเลนเลยนะตอนนี้เพื่อนเรียกเราผมก็พยายามดูนะครับว่าควรลงไปไหมแต่วันนี้ก็กดลงมาแล้วหาจังหวะที่จะเข้ามาเล่นเทนถ่ายมาแบบนี้ผมก็พยายามหลบวงลูอี้ก่อนเดี๋ยวมันจะโดนแล้ววับกลับบ้านไปก็มาขังไว้นะครับมีเอลสูช่วยซูมอยู่ผมมีตัวแข็งอยู่ไม่เป็นไรครับพอโดนถ่ายมาแล้วแบบนี้กด2ออกมาได้นะครับป้อมยิงมาไม่เป็นไรลด damage อยู่ได้ด้านของเทนมาแล้วก็เลนบนเนี่ยให้คีร่าไปรับได้นะครับอันนี้เพื่อนน่าจะรู้งานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราลงมาเป็น timing blue ของคีร่าพอดีนะครับเขาก็อาจจะแวะไปรับบนให้เราได้นะครับน่าจะไปรับอยู่แล้วมันรู้งานอยู่แล้วครับ rank ประมาณนี้นะครับ20กว่าดาวเกือบ30นะน้องกดมาคนดูแล้วเข้ามาจอยนะครับ ผมก็จะมารับกลางนะครับตอนนี้เอรันดอร์อยู่กลางจริงๆผมขึ้นบนก็ได้หรือว่าจะรับกลางแทนก็ได้แล้วแต่นะครับมันสามารถยืดหยุ่นได้นะเพราะคีร่าก็ไปรับบนให้ผมอีก wave ได้นะ แต่ตอนนี้ผมว่าผมจะกลับไปรับเลนผมแล้วแหละถ้าเกิดคีร่าไม่ได้ขึ้นนะครับแต่คีร่าเขาขึ้นมาให้อีกรอบนึงนะผมก็จะลงมาเล่นล่างแล้วเพราะว่าผมมี flick จับด้วยไงคนดูผมเลยอยากจะเล่นล่างมากกว่านะครับมันสามารถเปิดไฟให้เพื่อนได้เนาะจังหวะนี้ก็จะเข้ามาจะกระตุกมาแต่ไม่โดนนะตอนนี้คิดว่าโดนชัวร์แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังเดินตีธรรมดาได้อยู่นะเรามีตัวแข็งนะครับโอ้โหเลนดอร์ผลักมาค่อนข้างสวยช็อตนี้ หาจังหวะ Omen เป็นตัวที่ใจเย็นนะทุกคนนะเจอตัวแบบว่าพิ้วๆแบบลิเลียหรือว่าอะไรเงี้ยเรามั่วไม่ได้นะมันจับยากนะคนดูนี้ก็ลงหลุมมาเอียงซ้ายให้หน่อยนะครับเมื่อกี้เหมือนลิเลียจะโป๊กนะครับ เสียป้อมกลางไปแล้วตอนนี้ถือว่าเราทำช้าครับเมื่อกี้เราผมมี flick จับก็จริงนะครับแต่ว่าฝั่งเขาก็แบบหลบได้นะครับ ระวังตัวให้ดีเลยก็จับยากนิดนึงนะครับถ้าแบบไม่ได้ flick เข้าไปจับอะไรอย่างเงี้ยลีน่าเป็นตัวที่พิ้วเนาะ ก็กลับมาเคลียร์เลนก่อนนะครับไล่ล่างแลกกลางก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับฝั่งเขาค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของ position ในการเล่นใน map นะครับคือเสียป้อมกลางมาเล่นยากกว่าอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ลูอี้ก็เรียกเรานะครับเราก็ยังไม่ลงนะติดเคลียร์ wave ก็ขังมานะครับจังหวะนี้อาศัยจังหวะที่ยีน่ายังแบบไม่ได้สลับเป็นการสถานะนะครับก็เคี่ยนสู้เลยครับเรามีของประมาณนี้ก็พอที่จะไหวกับเยน่าแล้วนะครับเริ่มมีตีไวแล้วก็แบบจังหวะที่เขาเข้ามาเมื่อกี้เราสวยกว่าแล้วกด2ตีใส่เอนดอร์มาเอนดอร์กดแข็งมาจังหวะนี้กระตุกมาแล้วโหแล้วโดนแล้วแบบนี้กดแข็งสู้แล้วพยายามที่จะ flick หลบมาแต่แบบนี้พยายามที่เข้ามาเก็บเลือดเอนดอร์เข้ามาตีเลือดขึ้นไม่ทันโอ้โหแย่เลยครับช็อตนี้ ถือว่า พยายามที่จะ trade แรกนะครับไม่สวยนะช็อตนี้เสียกลางหรือเปล่าอีกป้อม ด้วยความที่เอนดอร์เป็นตัวต้นแหละครับเขาต้องเร่งเกมนะแต่ก็ถือว่าเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับช็อตนี้เทนเมสส้มด้วยนะครับตัวนี้ เอรันดอร์เล่นค่อนข้างคมกว่าผมนะครับเมื่อกี้ กะ damage ดีมากนะคนดูเอรันดอร์แล้วก็นิ่งมากด้วยนะครับตอนนี้ก็แลกกันไปครับ เราได้ป้อมข้างเขาเขาก็ได้กลางเรานะครับส่วนใหญ่เขาเน้นกลางเรามากๆเลยนะครับเราได้ข้างเขาลึกเขาได้กลางเราลึกตลอดนะครับ ตามสไตล์เอรันดอร์นะครับมากับเยน่าแบบนี้นะครับเป็นฮีโร่ค่อนข้างที่จะต้นเกมเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งเราก็มีอิกกี้เป็นตัวต้นเกมนะครับ เดินกับลูอี้ช่วยกันโยก map ก็ไม่ได้แย่นะแอนต่อครับตอนนี้ score kill เรานำนะครับแต่ว่าป้อมก็เหลือก็ไม่ต่างกันมากนะแต่ว่าเราเสียป้อมกลางนะครับค่อยๆเล่นไปนี้ก็มารับป้อมต่ำนะเอ็นดอร์ตีมังกรใหญ่อยู่นะครับแบบนี้อยู่กับเยน่านะ ผมก็รีบเคลียร์นะครับแต่ว่าไม่มี flick จับนะครับก็อาจจะต้องรอจังหวะดีๆนะครับแต่ว่าคีร่าเขาไปโซนอเขาต้องปล่อยมังกรนะผมก็จะรอดักนะเผื่อเขาจะกลับมาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาปล่อยรีนะโอเคเคลียร์ล่างกันต่อแล้วลูอี้เรียกข้างบนผมไม่ได้ขึ้นไปเนาะ omen อย่างเงี้ยถ้าเกิดมีลูอี้ในทีมผมชอบมากนะคนดูลองหยิบมาเล่นได้นะถ้าเกิดคนดูไปโซโล่หรือว่าไปเล่นกับเพื่อนลองดูนะครับถ้าเกิดลูอี้หลุดอ่ะคือ omen มันจะเป็นตัวที่ทำ wave ได้แบบอิสระมากนะครับก็คือรอเรียกแล้วก็แค่ไปแค่นั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลูอี้เราโดนแล้วนะครับก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรใหญ่ก่อนนะครับ ฝั่งเขาก็น่าจะ trade dark แรกแหละนะครับน่าจะไม่ใช่ น่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับ หรือเปล่าน่าเรียบร้อยนะครับ dark หายละ ไปกันต่อครับเคลียร์เลนมา ตอนนี้ก็เสียลูอี้อยู่นะครับแต่ว่าเขาเหมือนจะบีบเล่นบนนะผมก็ไม่สนนะครับผมว่าสไตล์เดิมนะครับคนดูยาวครับยาวบอกเลย omen ลูอี้นะครับไปสุด คนอาจจะคิดว่าไม่มีกลับหรอคนที่ดูบอกพี่กลับหรือเปล่าเพื่อนบ้านจะแตกพี่มันดันนั่งดันอะไรเพราะว่าเรามีลูอี้นะครับ เดี๋ยวลูอี้ก็เกิดมาเรียกเรากลับไปเห็นไหมแล้วเขาก็จะกลับไปนะครับตอนเนี้ยผมก็จะหาจังหวะเล่นนะครับ เหมือนกับว่าจะรอดูว่าเขากลับมากี่คนแต่ว่าเนี้ยต้องกลับแล้วนะครับเขากลับมาถึง2คนเห็นไหม omen คนเดียวนะครับเขาแห่กันกลับมา2เลยนะครับทำให้เกมบุกเขามันถูกชะงักลงนะครับแต่ว่าคีร่าเหมือนจะโดนปิดรอดหรือเปล่าแล้วหูอากาศรอดน้อยมากแล้วมุดมาโอ้โหได้ออกมาได้ดูใน minimap สุดจัดนะครับช็อตนี้ผมก็เหมือนเดิมครับสไตล์เรายังไงคนดูที่เราคุยกันไว้ ดันยาวครับดันยาว นอกจากดันยาวแล้วมันจะเก่งแล้วก็ เราก็จะมีของรวยด้วยนะครับอีกอย่างของการ split ยาวๆแล้วไม่มีใครมาหยุดยั้งเราได้แบบนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาตัวแก้อะไรเรามาเลยนะ ยีน่าเก่งก็จริงนะครับถ้าเล่นกับเอรันดอร์แต่ถ้าเกิด 1-1 กับ omen ก็สู้ยากนะครับพูดตามตรงยิ่ง late ยิ่งโดน omen นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น fighter ที่รับเลนไม่ได้เสียท่า omen ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับก็คือทั้งเกมอ่ะถ้าเกิดเชิงหนาๆแทบจะไม่แพ้ omen เลยนะครับแต่ว่ามันก็ฆ่า omen ยากนะ แล้วข้างล่างผมดันต่อมาเหมือนต้องการจะมี fight ผมก็ลงมาเลยครับจังหวะนี้ไม่รอช้าโอ้โหลงมาเกือบโดนเทนไถ position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกด2เดินออกมาก่อนนะครับแบบนี้ มี flick จับอยู่รอเขาหลุด position มาจะ flick เปิดให้เพื่อนนะครับแต่ว่าเขาถอยกันออกไปหมดแล้ว ผมก็เลยที่จะไม่ได้เลือกเล่นอะไรนะครับลองตามมากดดันดูก่อนแบบนี้แล้วเหมือนยังไงไม่มี fight แล้วครับผมก็จะไปรับล่างแล้วครับทำล่างต่อเหมือนเดิมสไตล์เรานะคนดูดันยาวครับตอนนี้การเงินอยู่ที่ 7,000 แล้วนะครับบีบยีน่ามาแล้วนะครับ ยีน่ายังมีตัวแข็งอยู่นะอันนี้คือสิ่งที่คนดูต้องระวังด้วยนะครับ ยีน่าเขามีตัวแข็งเนี่ยเวลาเพื่อนเพื่อนเล่นอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากพัฒนาฝีมือให้เราไปอีกขั้นหนึ่งนะครับการที่เราเช็ค flicker เขาอะไรเงี้ยหรือว่ามันเช็คยากอะครับ flicker เพราะเราเป็น offlane เนาะถ้าเพื่อนไม่ได้ให้ข้อมูลหรือเพื่อนไม่ได้พิมพ์บอก สิ่งที่เราควรเช็คก็คือเขามี item อะไรบ้างเฮ้ยเขามีล็อก shield ไหมเขามีตัวแข็งไหมบางทีเขาเข้ามาเล่นกับเราเราอาจจะชะล่าใจเฮ้ยตัวเราชนะเว้ยมาดีแต่เขากดล็อก shield ยื้อมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทันตั้งรับไว้นะครับ มันก็ไม่ดีนะการที่เราอ่าน skill ไว้ก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วยีน่าไม่มีล็อก shield นะเขามีตัวแข็งนะเขาสามารถเข้ามาเล่นห้าวแล้วกดแข็งซื้อเวลาให้เพื่อนมาทำจังหวะได้นะ นี่คือสิ่งที่เรามีข้อมูลนะครับจากนั้นก็จะเคลียร์ wave นะครับสไตล์เดิมครับคนดูเขาเทบนหมดก็เทไปนะครับไม่สนใจเขาเทก็เทไปเราก็มีลูอี้รอเรียกนะครับผมก็ลงมาเล่นแบบเนี้ย แต่พยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วเข้ามา flick ยัดใส่หน้าของลิเลน่ามาแล้วกดมาตีธรรมดาต่อเนื่องมา Omen มันสไตล์นี้อยู่แล้วครับกด2เพื่อความถึกแล้วเกี่ยวเทกลับมาให้เพื่อนดีๆวันนี้โอ้โหเล่นมาสวยงาม นี่แหละครับ combo ความโกงครับอยู่ฝั่งตรงข้ามมาย้ายมาเล่นอีกข้างหนึ่งแล้ว wave เรามันยังสวยอยู่ด้วยนะครับทางขวามือคนดูเห็นใช่ไหมครับเนี่ยแหละสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนหยิบมานะครับเพราะว่าต้องการที่จะเล่นแบบนี้นะโอ้โหแล้วยีน่าเข้ามาเล่นใส่หน้าของคีร่าแต่ยังไม่ตาย แล้วยีน่ายังไม่กดแข็งนะครับตัวนี้แข็งใจจริงๆยังไงก็ไม่กดให้ได้นะตัวแข็งเขาน่าจะดึงถึง Dark 15เลยมั้งถ้าผมดูจาก สไตล์เขาแล้วนะครับไม่ยอมใช้สักทีเหมือนจะไม่เสี่ยงเลยนะครับถ้า60 40เขาก็ไม่เล่นนะครับ ต้องช่วยจริงๆนะ เพื่อเขาเสีย3ด้วยเหรอครับเขาเลยไม่อยากจะออกมาเล่นให้มันเสียตัวแข็งฟรีๆนะครับ ก็เน้นรับต่ำเอานะฝั่งตรงข้ามถือว่าเล่นดีนะครับยีน่าเล่นดีตัดสินใจดีมากนะปล่อยก็ปล่อยนะครับไม่ฝืนกันนะเพราะถ้าเขาฝืนกันมันอาจจะทำให้เขาเสียยีน่าไป กับกันเพื่อเขากำลังจะเกิดเนาะเขาอาจจะกลายมาเป็น4คนแทนไม่ครบ5สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สไตล์เดิมนะ ดันยาวครับดันยาวเหมือนเดิมครับหาดักพุ่มเผื่อมีตัวหลุดมาก็จับได้ครับ timing ตอนนี้อยู่ที่13นาทีนะ flicker ก็โหลดกลับมาทัน Dark 15แน่นอนนะสำหรับของเราเนาะ ลูอี้ก็คุมทางด้านของ Dark Slayer อยู่ Dark Slayer ตัวนี้สำคัญมากนะครับใครที่ได้ไปนี่มันทำให้เราแบบคุม Dark 15ได้เปรียบเลยนะครับถ้าพูดตรงๆ ผมก็จะค่อยๆเคลียร์ creep นะครับไม่ประมาทเพราะว่าเอรันดอร์ไม่โผล่นะครับแต่ตอนนี้เอรันดอร์กับเยน่าโผล่กลางแล้วผมก็ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนครับสามารถดันสูงได้อีกนะแต่ไม่ควรสูงกว่านี้แล้วครับคนดูมันจะเป็น position ที่เราถอยยากแหละแต่เราไงเรามีลูอี้แหละครับก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะถ้าโดนจริงๆก็กดท่า2เบ่งก้าวแล้วก็ warp ไปครับไม่มีปัญหาอะไร ล็อก shield เราก็ยังมีอยู่นะครับแบบนี้เอรันดอร์เหมือนจะมาตีมังกรนะผมก็รอดักนะครับทำ wave เรื่อยๆนะครับกดดันถ้าเกิดเขาจะมาปิดผมก็ต้องมาสัก2สัก3นะครับ2คนยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจะเอา Omen ตอนนี้ลงไหมนะครับ ผมขึ้นไปดี Aegis นะครับชิ้นสุดท้ายต้องการที่จะได้ลด cooldown แล้วก็ เอามาแบบ ความเร็วโจมตีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับแบบ ให้ฝั่งมันเป็นของที่เล่นใน fight ได้ดีนะครับสำหรับตัว Aegis ได้ลด cooldown เนาะสำหรับพลังชีวิตผมไม่ต้องการแล้วนะครับตอนนี้พอตัวละแล้วก็ขังระดาของเทนเปิดมาก่อนเลยโอ้โหครับความโกงคนดูแค่เราเล็งแล้วลงมาแล้วจับนะครับ ลูอี้ Omen นะครับโกงมากแล้วเดี๋ยวยีน่าลำมาโอ้โหยังไม่ยอมกดแข็งนะครับยังสู้ นิ่งอุ้ยแล้วโดน burst มาหายเลยครับสำหรับที่ทางด้านของเอลสู แล้วไม่ค่อยดีครับ timing dark 15 จะเกิดนะครับเสียเทนเราเสียเอลสูนะครับแบบนี้ยังไงต่อดีเข้ามาเล่นแบบนี้แล้วเหมือนเอาป้อมแล้วพอก่อน ลูอี้วางหลุมมาแบบนี้แล้วยังไงกันต่อผมก็เลือกที่จะกลับก่อนนะไม่อยากเสี่ยงนะโอ้โหเราเสียคีร่าไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหเราเสีย3 timing dark แบบนี้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ROV ยังไงกันต่อครับแบบนี้ ผมก็ต้องไปทำล่างแหละครับรอข้างหน้าของลูอี้เกิดเนาะ จะให้ผมไปเล่นหน้า dark ก็คงยากครับ Omen ไม่ได้ตัวที่แบบ last god ได้ง่ายหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยครับจะให้เข้าไป1 3 1 4ก็ ผมว่าไม่เหมาะนะครับก็เลยมาทำข้างต่อดีกว่าเผื่อเขาได้ dark ไปแล้วผมจะได้3ทางแรกมันยังคุ้มนะครับแล้วก็ค่อยถอยมารับ god กันเพราะเรามี creep ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็ต้องรีบนะคนดูเพราะว่าเขาเปิด god แน่ๆแหละครับโอ้โหดูดิเรียบร้อยครับเปิดแล้ว ผมก็ทำ wave ยาวครับตอนนี้ รอลูอี้เกิดเลยอย่างเดียวนะเสีย god แล้วครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ทำ wave ก่อนนะครับตามที่เราได้คิดไว้แล้วนะครับพอเราไปเล่นหน้า dark มันไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะได้ dark เลยครับด้วยฮีโร่ของเรามันไม่ใช่พวกแบบซูก้าหรือว่ามูลาที่จะเข้าไปแบบแย่งได้นะครับ เราต้องดูฮีโร่เราด้วยเนาะบางทีมันก็อยากจะเสี่ยงแหละครับแต่เข้าไปตีตีตี Omen นี่คงไม่เหมาะนะครับจากนั้นก็ได้ item มาแล้วครับทุกช่อง มาตัดฟ้าก่อนนะครับแผนที่ผมจะเล่นจะไม่ใช่แผนหรอกครับก็เป็นแบบสไตล์ offlane นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้เนาะที่เบสจะทำก็คือดักอยู่ตรงนี้แหละครับเคลียร์ creep เพราะว่าเรามีลูอี้นะครับถ้าเขาจะเลือกรอดูว่าเขาจะเลือกปล่อย dark lane ไหนอันนี้สำคัญมากนะครับตอนนี้ ผมก็เซตของรอนะจากนั้นก็รอดูว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเปล่าถ้าไม่มีผมก็จะรีบเคลียร์ vanguard ตัวนี้นะครับ คีราเราอัด wave บนสูงนะครับทุกคนดูอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเวลาเสีย dark ก็ลองดูก่อนนะครับว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างอ่ะอย่างเงี้ยเข้ามาปิดผมนะรอลูอี้เรียกนะผมก็กด2แล้วก็กด warp กลับไปไม่มีอะไรนะครับ ล็อก shield ก็ยังไม่เสียอ่ะพอผมเรียกผมมาอย่างนี้ปุ๊บผมก็ดันต่อสไตล์เดิมครับทำล่างต่อถ้าเขาจะมาจับผม ผมก็จะเล่นสไตล์เดิมครับกดล็อก shield กด2ลูอี้เรียกกลับแต่ก็ต้องดู ulti ลูอี้ด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่าแต่ยังไงแล้วซึ่งมันไวอยู่แล้วนะครับช่วง late ฝั่งตรงข้ามก็ตัดสินใจปล่อย dark มาข้างหน้าของเลนบนแล้วนะครับผมก็สไตล์เดิมนะ คือถ้าเขามาจับผม 3-4 ตัวมันก็จะเปิดโอกาสให้เขาอะ ปล่อย dark ฟรีนะครับคือน่ะเขาปล่อยมาข้างบนแล้วตอนนี้เขามาจับผมถ้าเขามาจับผมเยอะเพื่อนเราจะมีโอกาสเคลียร์ god สูงเลยนะครับก็คือเขาจะเสีย god ตัวนี้ไปฟรีๆที่ตีมานะครับก็จะทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ กลับกันถ้าเขาส่งยีน่ามาตัวเดียวนะครับก็อาจจะโดนผม solo queue ได้นะครับเพราะว่าฮีโร่เราก็ถือว่าไม่กลัวยีน่านะครับตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยได้เลยนะครับสู้กันได้แล้ว เขาก็คุมมานะครับตอนนี้ dark ปล่อยมาบนนะผมก็เรื่อยๆเห็นไหมผมก็ไม่สนนะครับดึงเชิงครับดันต่อมึนผมมึนมากตอนนี้ อยากจะ เขาไม่ยอมเสีย3ทางอยู่แล้วนะครับยังไงไม่มีทางเลยที่เขาจะปล่อยแบบไปเล่น5คนอ่ะยังไงก็ต้องกลับมาหาผมเผื่อๆต้องกลับมา2ด้วยนะครับตอนนี้ผมจะ warp ไปแล้วนะครับเพราะว่ายังไงถ้าผม warp ไปเราก็เป็น 5-4 แน่นอนนะครับยีน่าก็จะต้องการรับบ้านนะครับมันทำให้เขาขึ้นบ้านเราไม่ได้เห็นไหมเกมบุ่งเขาต้องชะงักถอยกลับไปนะครับ แบบนี้ผมจะพยายามมาหา fight เล่นนะครับ แต่ว่าก็เกี่ยวใครไม่ได้เหมือนกันนะเห็นไหมก็ถือว่า สวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเสีย god ฟรีแล้วเห็นไหม ก็ต้องมาเคลียร์ wave ทำ wave กันใหม่รอวัด god ตัวหน้านะครับ ว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแก้ map กลับมาได้แล้วนะเบสก็จะเล่นสไตล์เดิมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินเรามีต้อง1,800นะพยายามที่จะเก็บไว้เพื่อที่จะสับล็อกชิลเป็นเกาะเกิดเป็นเคียวนะครับ สมมุติว่าเราโดน gank แล้วเราเสียล็อกชิลไปแล้วอย่างเงี้ย เราก็กดยืนตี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 แล้วรีบขายของล็อกชิลทิ้งแล้วขึ้นเป็นเกาะเกิดสับเคียวอย่างไวได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะ แบบการเงินเราจำเป็นนะครับพูดแล้วเพื่อนเรียกมาผมก็ลงมาเอาแล้วลงมาแล้วหลุมมันอยู่ตรงที่ผมลงมาพอดีครับ โอ้โห กลับบ้านฟรีนะครับ เกมบุกไม่เกิดขึ้นนะ ถอยกลับมาก่อนนะครับ Dark จะขึ้นแล้วครับ33วิ ตอนนี้ผมก็จะมาทำบนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเอียงขวาไปแล้วนะครับ จริงๆก็ผมต้องไปทำล่างเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าเพื่อนไปล่างผมก็เลยมาบนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปล่างนะครับ อันนี้ผมก็ต้องดูตัวเองเล่นรอบ2นะ ผมก็คิดว่าผมจะเดินไปล่างครับ เดาอนาคตจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ตอนที่เล่นเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า ผมเซ็ตของรอครับ กะไว้แล้วผมขายล็อกชิลได้อันนี้คือสูตรนะทุกคน ไม่ได้สูตรหรอกเทคนิคละกันก็คือให้เราติ๊กที่ล็อกชิลไว้นะครับ เวลาเราจะตายอย่างเงี้ย เรากดล็อกชิลไว้แล้วเราแค่กดตะกร้าขึ้นมาแล้วขายเลยนะครับ มันจะขายล็อกชิลทิ้งทันทีแบบเราไม่ต้องมาไล่หาแบบว่าล็อกชิลอยู่ช่องไหนอ่ะ มันจะไม่ทันใช้นะครับ มันจะช้ามันอาจจะสับไม่ทันเนาะ ก็คือเราติ๊กที่ล็อกชิลไว้เลยนะครับ แบบเมื่อกี้เพื่อนลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ สมมุติเวลาเราจะกดล็อกชิลแล้วเราจะตายก็กดตะกร้าปุ๊บขายกดขายอัตโนมัติมันจะขายล็อกชิลทันทีทำให้เราซื้อก่อเกิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่หานะว่าแบบล็อกชิลอยู่ช่องที่ 4 หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคมาแบ่งปันกันนะครับ มารอดูในเกมครับเราถึง Dark 15ละ สไตล์เดิมครับยีน่ามารับขวาผมก็ไม่ให้เพื่อนมารับกลางเลยนะ ผมจะรับเองนะครับ เพราะเขาจะเห็นว่าเราโผล่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ mage มารับนะครับโอ้โหแล้ววันนี้มี fight เกิดขึ้นมาเราเสียลูอี้ไปก่อนแบบนี้ผมลงมาเล่นแล้วยังไงต่อโฟกัสที่ด้านของ mage ก่อนแล้วจับมาวันนี้ mage สไลด์ออกมาแล้ว flicker มากระตุกแล้วก็เก็บหน้าลิเลนมาได้ แล้วยังไงต่อเล่นกันมาแบบนี้โอ้โหโดน burst มาค่อนข้างหนักผมพยายามที่จะยืนให้เพื่อนเพราะมีล็อกชิลมีก่อเกิดทุกอย่างที่พร้อมจะสับโอ้โหแล้วมันไวมากแต่ละตัว แล้วได้มา3แบบนี้ จบได้หรือเปล่าครับ ฝั่งเขาตัดสินใจบวกเลยนะเพราะว่าผมทำ wave ไปค่อนข้างที่จะประชิด barrack เขาแล้วนะครับเราโหแล้วผมไม่สนนะตีบ้านอย่างเดียวตอนนี้มีล็อกชิลมีทุกอย่างกดล็อกชิลมารับ damage ป้อมขายทิ้งเห็นไหมครับเห็นไหมผมขายทิ้งได้เลยแล้วก็ตุกโจ๊กเกอร์เข้ามามีท่า2กดมาอย่างถึงเรียบร้อยครับจบเกมไม่ได้ในเกมนี้ครับก็ ประมาณนี้ครับฮีโร่ที่เบสเลือกที่จะใช้มาในเกมนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งจริงๆนะครับคนดูตามที่ผมได้บอกไปเนาะก็คือแข็งแกร่งมากครับเห็นไหม late game คือเอาเราไม่ลงจริงครับไม่ได้หมายความว่าตัวเราอะไรอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเก่งนะหมายถึงว่าตัวเรามันชนะนะครับมันทำให้เราเล่นง่ายในช่วง late game เบสไม่ต้องใช้ skill play หรือว่าอะไรเลยนะครับลูอีเรียกก็กดลงทำ wave ให้สวยไว้นะครับดึงจำนวนคนกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับตอนนี้ก็15ดาวแล้วจะพยายามไต่ให้ทันน้องๆที่เล่นด้วยกันนะครับน้องก็30จะ30ดาวกันแล้วเทนเม็ดส้มด้วยนะขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่นะครับ